ก็จะทำก็เรียกน้ำหมักขี้วัวเนาะ
ครับก็ของอาจารย์คำนึงเหมือนกันแต่ของอาจารย์คำนึงเป็นปอกเนี่ยครับ
นี่นะ
หลังจากผมใช้ไปแล้วเนี่ยครับ
เอาขี้วัวใส่ถุงผ้าแยงจะกินนี่เนาะ
ครับเนี่ยก็จะออกมาลักษณะนี้เขาเรียกว่ายูเรียน้ำแหละครับเนี่ย
ก็ เอาไป
ใส่แล้วเขียวเลยครับ
ใส่ปุ๊บเขียวปั๊บเลยนะเหมือนใน
ครับ
ยูเรียที่เขาลดกันนะ
ยูเรียน้ำเลยครับ
ก็ในถุงนี้เนาะใน
ครับ ถุงผ้าแยงเนี่ยแหละครับ
ถุงผ้าแยงนี่นะ
ประมาณนี้แหละครับ
มันมีขายเหรออย่างเงี้ยถุง
มีครับถุงละอย่างนี้เล็กๆเนี่ยประมาณ10 บาท
10 บาทนะครับ
จะมีถุงใหญ่เท่านี้ก็ได้ครับ ต่อถัง
ก็เอาขี้วัวใส่ให้เต็ม
ครับผม
แล้วก็ไป
แช่ไว้1 คืน
เอาน้ำใส่ถังนี้
ครับผม
ใส่น้ำใส่ถังนี้
น้ำใส่ถังเนี่ย
ใส่ประมาณไหนน้ำอ่ะจะได้ ถ้าจริงๆใส่
ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราเอาขี้วัวลงอ่ะ
มันจะไม่ล้นนะ
มันจะไม่ล้น
พอใส่แล้วก็ ปิดฝาทิ้งไว้เลย1 คืน
ปิดฝาทิ้งไว้ 1 คืน
ก็จะได้น้ำไปตะกี้
ครับถ้าถามว่านานกว่านี้ได้ไหมถ้าลืมก็2 คืนก็ได้ครับ
ก็ประมาณนั้นนะไม่ต้องไปเคี่ย
เท่านี้ก็พอครับประมาณนี้ครับ
2บัวนี่นะ
ต่อ1บัวครับผม
ต่อ 1บัว
ครับมากกว่านี้ก็ได้เราสังเกตเอาอย่าให้มาก
เนี่ยมันตาย
เอาให้พอดีครับ
<laughs> หนึ่งตายสองเปลือง
ครับ
อันนี้เราลดอย่างนี้เหรอ
ครับก็ลดอย่างนี้เลยครับ
ลองทำแบกหาไปดูหน่อยถือไม่ถึงว่าไม่ต้องใส่ก็ได้ถือว่าเราจะลดแค่บัวอย่างนี้ทุกวัน
ครับทุกวันครับนี่ เดี๋ยว ไปที่
อ๋อนี่ก็คือเราไม่ต้อง
ตักให้ดูเลยครับ
<laughs> หาบนะ ระบบหิ้วระบบหาบนี่นะ
ระบบมือถือครับ ระบบมือถือถือเอาครับ
ตอนไหนก็
ถือสองข้าง
ทำตอนไหนอ่ะ ตอนเช้าหรือตอนเย็นที่เราล
ตอนเย็นอย่างเดียวครับ
ดตอนเย็นอย่างเดียว
ถ้าตอนเช้ามีเวลาก็ลดได้อีกครับ
ตามแรงนะนี่
ครับ
อันนี้ก็ถือว่า โอ้โห
คือ ผมเป็นโรค ปวดขาก็เลยใช้ตัวเล็กอย่างนี้ครับ
อ๋อในตามสภาวะของ
ครับไม่ต้อง
ร่างกายที่เหมาะ
ตามร่างกายที่รับได้
ก็ลดแค่นี้
ครับแค่นี้ครับ
ทุกวัน
ทุกวัน
ตอนเย็น
ตอนเย็น
ถ้าเรามีน้ำนั่นลดให้กี่วัน
อ่า
น้ำหมักขี้วัว
สัก 3 วันหรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้ครับ
นะ
ถ้าไม่ว่างก็อาทิตย์หนึ่งถ้าว่างก็3 วันประมาณนี้
ก็ประมาณอาทิตย์ละ2 ครั้ง
ครับอาทิตย์ละ2 ครั้ง
นะครับทุกพืชเลยแล้วว่าที่เราใช้
ได้ทุกพืชครับผม
อ๋อนี่
ยิ่ง พืชกินใบยิ่งดีครับ
อ๋อที่มันดอกลูกอะไรนี่ก็แสดงว่าอยู่ในที่เราดูแลกันเนี่ยเนาะ
ใช่ครับ คือความชื้นเขาได้เขาก็จะมีลูกอย่างนี้แหละครับ
อันนี้เราลดไปต้นไม้พวกนี้ก็ได้กินกันหมด
ผม ใช่ครับผม ได้กินกันหมดเพียงเราลด
ไม่ได้ใช้แรงเนี่ยใช้แรงอย่างเดียว
ใช้แรงเดียวครับเนี่ย ลดอย่างเงี้ย
แล้วก็ดูร่างกายหน่อยนะถ้า
ครับ
เราร่างกายไม่ปกตินี่ก็หาที่มันเล็ก
ก็ กำลังจะทำระบบน้ำอยู่ครับ
ๆอ๋อตอนนี้ก็
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเกิดความชุ่มชื้นของมันเอง
ค่อยๆอ๋อนี่สิ เป็นบัวสำหรับผู้ที่
ครับ
ถ้าเป็นข้างนอกก็บัวสำหรับเด็กๆไงเนาะ
ครับผม
อันนี้รุ่นอายุแล้วมีร่างกาย เจ็บป่วยก็ดูนะนี่ขณะนี้ก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะ ออกกำลังกาย
มีความสุข
มีความสุข
ถ้าที่เราทำนะครับ
เพราะว่าหนึ่งเราได้ไปดูต้นไม้เรา
ใช่ครับผม มีความสุขกับตรงนี้แหละครับแล้วก็ได้ผลผลิตเป็นอาหารด้วยครับผม
อ่า อ่า